โรงพยาบาลพนมไพรเรามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นโรงพยาบาลพนมไพรโรงพยาบาลคุณธรรม โดยการนำอัตลักษณ์ไทยรักซื่อสัตย์รับผิดชอบ สามัคคี มีน้ำใจ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงพยาบาล เพื่อมุ่งสู่การเป็นรมณียสถานของชุมชน ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอพนมไพรและอำเภอข้างเคียง มีการพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาล จากเดิมที่เราถูกกำหนดตามระบบขนาดสถานบริการคือ เอฟ หนึ่ง โดยนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขได้มีการปรับใช้แนวทางการพัฒนาสถานบริการ เอส เอ พี ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางที่โรงพยาบาลพนมไพรได้ดำเนินการมา คือการมุ่งเน้นการแก้ปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เช่นที่อำเภอพนมไพรเราพบปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีเป็นจำนวนมากมีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและเทคโนโลยีเพื่อให้สามารถให้บริการคัดกรองป้องกันและวินิจฉัยโดยใช้ศักยภาพเช่น Nurse Sonographer ซึ่งได้รับความร่วมมือจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นแห่งแรกของประเทศไทย และยังมีการดำเนินการพัฒนาศักยภาพโดยการติดตั้งระบบเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดำเนินการโดยการ outsource ทำให้บริการคัดกรองวินิจฉัยผู้ป่วยเป็นไปด้วยความรวดเร็ว นอกจากนี้ยังได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่ามีปัญหาเรื่องโรคไตวายเรื้อรังจำนวนมาก ประชาชนได้รับความทุกข์ทรมานจากการเดินทางเข้ารับบริการในโรงพยาบาลอื่นที่ห่างไกล จึงได้มีการดำเนินการให้บริการการฟอกเลือดโดยจัดตั้งวักเวชคลินิกเพื่อดำเนินการฟอกเลือดสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรัง ดำเนินการการจ้างเหมาบริการจากภายนอกทำให้แก้ไขปัญหาความขาดแคลนบุคลากร โรงพยาบาลพนมไพรยังมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาที่มีความสำคัญ เช่น เรื่องของโรคเรื้อรังเบาหวานและความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดโรคภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมา โรงพยาบาลจึงได้มีการดำเนินโครงการโรงเรียนเบาหวานวิทยา เพื่อให้ความรู้และปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแก่ผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยรายใหม่ และให้ความรู้แก่ผู้ป่วยไตวาย เพื่อสามารถปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตได้อย่างยั่งยืน จากการดำเนินงานพบว่าสามารถชะลอภาวะไตเสื่อม และผู้ป่วยไตวายเรื้อรังบางราย สามารถมีการทำงานของไตกลับมาอยู่ในระดับปกติได้ โรงพยาบาลพนมไพร ยังคงมุ่งมั่นในการทำงานเป็นทีมกับภาคีเครือข่ายอื่นๆ เช่น คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ มีการดำเนินการเพื่อสร้างแหล่งกำจัดสิ่งปฏิกูล โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการจัดตั้งมินิธัญรักษ์เป็นสถานพยาบาลรับผู้ป่วยยาเสพติดเข้ามารักษาแบบผู้ป่วยในจำนวน ยี่สิบ เตียง ซึ่งขณะนี้ได้เปิดดำเนินการและมีผู้เข้ามารับบริการทำให้เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศได้ โรงพยาบาลพนมไพรมีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการยึดการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นแนวทางในการพัฒนาองค์กร ได้มีการพัฒนาบุคลากรทั้งในด้านคุณภาพ ระบบบริการ และจิตวิญญาณของผู้ให้บริการที่ดี ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายเช่น กลุ่มเกษตรอินทรีย์วิสาหกิจชุมชน ดำเนินโครงการเกษตรอินทรีย์ เพื่อสร้างอาหารที่ปราศจากสารเคมี เป็นการสร้างสุขภาพให้แก่พี่น้องประชาชนวงกว้างอีกทางหนึ่งด้วยในปัจจุบันโรงพยาบาลพนมไพรได้ให้บริการมะเร็งครบวงจร โดยการบูรณาการคัดกรองมะเร็งที่พบมากจำนวน ห้า ชนิดได้แก่มะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ถึงแม้เราจะไม่มีผู้เชี่ยวชาญ แต่เราได้พัฒนาเพื่อพี่น้องประชาชนได้รับบริการอย่างทั่วถึงเป็นธรรม เป็นการลดความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพ โรงพยาบาลพนมไพรมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์บริการสุขภาพที่มีคุณภาพมาตรฐานและก้าวหน้าก้าวทันโลกยุคใหม่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีหลักประกันด้านสุขภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไปครับ